สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะมาดู xmax สามร้อยนะครับเปิดกุญแจไม่ได้ กดมีไฟนะ อ่ะไฟขึ้นนะ แค่ หมุนตำแหน่งออนไม่ได้ครับ เหมือนส สวิตช์เนี้ยมีปัญหาหรือว่ารถเหมือนเคยจมน้ำมาจัง
รอยมันตกน้ำ
เพราะว่าดูจากปลั๊กจากอะไรมันขึ้นเกลือเนาะ
ใช่
ช่างดูอันนี้หลวมหายหลวมเนาะ เนี่ยมันยังไม่หายหลวมมันจะระบบ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็เดี๋ยวเช็คไปพร้อมกันนะครับเพราะว่า รถเพิ่งมายังไม่ได้เช็คนะครับ นะเดี๋ยวงัดไว้ให้เลย อ่ะแน่นแน่นอน
เดี๋ยวเจ็บหลังคอก็
นี่เครื่องมือพิเศษนะครับ มีตัวนี้ดีเลยนะ
ทำไมเขาใส่สลับกันมาวะ
ฟิวนะ
อืม
อย่างเงี้ยตัวสำรองใส่ละ ทิปแถวนี้นะ
อืมซิปต้องมาแถวนี้
ใช่ย้ายเลยตัวเดียวไม่ใช่เนี่ย ย้ายแต่ตัวเดียว ในนี่ล่ะ
เออมีแต่ เอ บี เอส
ทำไมเหมือนรถตกน้ำเลยวะทำไมมีขี้เกลือเลย ก็ก่อนอื่นก็ลองเช็ค พื้นฐานก่อนนะครับออกจากแบตก่อนนะอย่าเพิ่งไปแบบสันนิษฐานว่าอื่นอย่างตัวอื่นจุดตื่นเสียนะครับ ให้เช็คเกี่ยวกับพวกสายไฟนี่ก่อนนะครับ ไล่เช็คทุกจุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถอดหลังเจรอ
Two thousand years later.
เก่งจริงนะตัวแค่นี้แหละ
<laughs> ตัวปัญหานะครับเปิดสวิตช์กุญแจไม่ได้ xmax สามร้อย เห็นแล้วหัวจะปวด ตัวแค่นี้ดูรถบักใหญ่ด้วย ใหญ่กว่าสายไฟนิดเดียวเนาะ ดูดิ ทำให้รถเปิดสวิตช์ไม่ได้นะครับ xmax สามร้อย
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วกับปาก